สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีต๋อนเจ๊านะครับ สังเกตนะครับ วันนี้ผมถ่ายบรรยากาศต๋อนเจ๊าหื้อผ่อนะครับ วันนี้หมอกบ่เยอะนะครับ แต่อากาศเย็นมากเลยนะครับ ก็ถ่ายเหมือนเดิมแล้วนะครับ แม่บ้านเปิ้นก็เตรียมมาม่านะครับ ไปขายสหกรณ์นะครับ อันนี้ก็ใก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ตื่นมาก็ปาน้องไบร์ทนะครับ ลงมาตังลุ่ม พอดีผมนอนตังบนนะครับ นอนในห้องปู๊นนะครับ มาเจ๊ามากะปาน้องไบร์ทลงมาตังลุ่มนะครับ เพราะว่าเฮาจะได้หันเนาะว่าลูกตื่นแล้วนะครับ กั๋วนะ ถ้านอนคนเดียวนะครับ กั๋วลูกตกตี้นอนนะครับ ก็เลยจะต้องปามาลุ่มเพ่นะครับ ต๋อนเจ๊ามาก็เอา DHA นะครับ หื้อลูกกิ๋นนะครับ กิ๋น DHA เสร็จก็ต้องกิ๋นนมนะครับ ช่วงนี้นะครับ ตางลำปางนี่อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นมากเลยนะครับ จะต้องใส่เสื้อแขนยาวตวยนะครับ ทุกคน รักษาสุขภาพตวยนะครับ อันนี้ก็วันนี้น้องงอแงครับ บ่ค่อยกิ๋น DHA นะครับ นะครับ ต๋ามสภาพเลยครับ ผ่อหน้านะครับ นะครับ บ่ค่อยกิ๋น DHA นะครับ แต่ต้องบังคับหื้อน้องกิ๋นทุกวันเลยนะครับ กิ๋น DHA เสร็จปุ๊บก็กิ๋นนมนะครับ ต๋อนนี้ก็หื้อน้องนะครับ กิ๋นนมกิ๋นหยังเรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อน้องกิ๋นนมเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บ ผมจะต้องไปอาบน้ำนะครับ เตรียมตั๋วไปโรงเรียนนะครับ ต๋อนเจ๊าก็จะไปโรงเรียนก็ประมาณ 7 โมงเกิ่งนะครับ บ่เกินนี้นะครับ ไปร่วม เดี๋ยวก็เอากั๋น ไปร่วมพิธีนะครับ หน้าเสาธงกับเด็กๆ นะครับ นี่น้องหนาวนะครับ ก็ห่มผ้าหื้อนะครับ น้องไบร์ทกิ๋นนมเรียบร้อยแล้วเสร็จนะครับ ผมก็ไปอาบน้ำแต่งตั๋วนะครับ ไปโรงเรียนนะครับ ต๋อนนี้ก็มาเถิงตี้ห้องทำงานแล้วนะครับ ก็เปิดประตู๋ช็อปนะครับ หรือโรงงานนะครับ ก็เตรียมมาม่านะครับ ไปไว้ในห้องก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเปิดนะครับ ห้องพักครูนะครับ ก็เปิดไฟเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เฮาจะไปหน้าเสาธงนะครับ วันนี้ก็นายบูบูนะครับ อาสายกมาม่านะครับ มาไว้ในสหกรณ์หื้อนะครับ นี่ก็คุณครูนุกนิกนะครับ ผมก็เข้าไปในสหกรณ์นะครับ ต๋อนเจ๊ามานะครับ ละอ่อนเลิกเข้าแถวเสร็จ ละอ่อนก็จะมาซื้อของกิ๋นนะครับ ตี้สหกรณ์ หรือว่าบางคนก็จะไปกิ๋นโรงอาหารนะครับ อันนี้ก็ช่วงเจ๊าๆ นะครับ อากาศหนาวเนาะครับ ผ่อสังเกตละอ่อนนะครับ เข้าแถวปุ๊บเปิ้นก็ต้องใส่เสื้อลูกบ้านมาเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวลูกบ้านมานะครับ หลังจากทำกิจกรรมเรียบร้อยเสร็จนะครับ ต๋อนนี้ก็จะเป๋นอันตรวจงานนะครับ ตรวจงานละอ่อนชั้น ม.5 นะครับ วันนี้จะมาเช็คนะครับ ความเรียบร้อยนะ พอดีผมหื้อละอ่อนทำตี้คาดนะครับ ตี้คาดหญ้าเนาะครับ ตี้คาดหญ้าคาดหยังนะครับ ทุกคนจะต้องทำมาคนละหนึ่งอันนะครับ ก็สอนตี้ไปผ่อในคลิปได้นะครับ ตี้ผมสอนไว้นะครับ ละอ่อนก็ทำมาเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับ เหลือลงสีนะครับ แล้วก็ใส่ด้ามนะครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อย จะมีแค่บางคนน่ะ เหมือนนายพีนี่นะครับ ยังบ่เรียบร้อย เหลือแค่ใส่เชื่อมตรงยึดนะครับ ยึดไม้นะครับ เนี่ย นายเปรมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สัญญากรนะครับ ก็เรียบร้อย พอดีจะหื้อละอ่อนเจาะฮูแหมนะครับ เพื่อยึดตะปูหรือว่ายึดสกรูนะครับ เวลาติดกับไม้เนาะ อันนี้ก็อธิบายนะครับ ว่าละอ่อนต้องเยียะจะใดพ่อง เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ ละอ่อนในคาบต่อไปนะครับ ว่าละอ่อนจะทำนะครับ เป็นจะใดพ่องนะครับ วันนี้เอาไว้เต้าอี้นะครับ สวัสดีครับ